วัดเอา
พี่แท็กอะ
เอามา
ไอพี่ขออันหนึ่งดิ พี่จะตายอะเพชร
เอาอะไรนะ
ขอเพนอันหนึ่งเลย สองสี่เก้า
โอ้โห มาตามเวลาตามอารมณ์นะไอเนี้ยไอคนเนี้ย ไอคนเนี้ยมาตามอารมณ์นะ นะ
พี่แจ็คแสนหนึ่ง
โอเคจ่ายมาไป
เกือบ ไม่ไม่ไม่มีใครรับเมื่อกี้
<laughs> เป็นรับในใจแล้ว
อ้าวไม่มีใครชุบอ้าว
ตอบช้า
ที่เมาเหรอ
เมาเหี้ย
ยังไงเนี่ยฮะชีวิตมึงเนี่ยฮะ ไอหนุ่ม อ่ะชีวิตชีวิตมันเป็นยังไง
ขอ ขอ ขอไปทางลันเล่ก่อนได้ไหมตอนเนี้ย
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงมาอนาคตมึงไม่ใช่อนาคตกู
ไปทางลันเล่แบบมีเซนลอย
ไม่เห็นมึงมิดเน็ตเหี้ยเลยวะ
อะไรนะ ไม่เพิ่งกลับมา เพิ่งถึงบ้านไอ้สัตว์รังสิตเอ้ยไม่ใช่บางบัวทองยังติดเลยหกโมงอะ
พี่ไปไหนมาพี่จุก
ไปทำฟันมา จะย้ายคลินิกแล้ว
แดกเหล้าเอ่ยอะไรเอ่ย
แดกเหี้ยกูไม่แดกตอนไหนไอ้สัตว์
เอาก็เมื่อวานไงที่มึงเมาแฮงไง
เมื่อวานเหี้ยอะไรเมื่อวานกูไม่ได้ไปไหนเลย
แดกเหล้า ก็เมื่อวานเมื่อวันซืนป่ะที่มึงแฮงอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีแฮงอ่ะ
โอ้โห
อะไรที่เป็นอบายมุขพี่เอาหมดเลยไม่ใช่เหรอพี่จุก
มึงจะไปยาอ่อนเนี่ยไอ้สัตว์
เกินไปอันเนี้ย
เดี๋ยวมึงดูบุหรี่เยอะระวังฟันเป็นแมงนะเว้ย
ไม่เคยดูดอ่ะที่นี่ปัญญาอ่อนนะไอ้สัตว์
ยังไงสรุปว่าไงว่าไงเรื่องนั้นมาดีไง
นี่ผมจะเข้าเรื่องกันนะ สรุป คือเรื่องไอ้จุกอ่ะ เป็นเรื่องที่ลุงไม่โอเคที่สุดและเรื่องใหญ่ที่สุด
ว่าแล้วเป็นไง
เพราะว่าไม่ไม่น่าใช่แค่เรื่องไม่น่ามันเป็นเรื่องที่มึงไปพูดว่า มึงจะแบบว่าให้ลุงให้ลุงลงโทษมันตามที่ลุงต้องการเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าลุงขอเข้าใจว่ามึงเหมือนแบบ
ไม่อยากอยู่แล้ว
พร้อมไปแล้วอะใช่ใช่
คือแบบปล่อยปล่อยจอยแล้วนะ
ใช่แบบว่ามึงไม่อยากอยู่กับเขาแล้วอะ
ไม่เอาแล้วคือไม่เอา เจ เค แล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ ไอ้คำพูดนั้นน่ะน่าจะเป็นคำพูดที่ลุงไม่โอเคมากๆเพราะว่าเขาเพิ่งระบายไว้วันที่กูไปเจอเขามา เขา
ไหนไหนพูดดิเขาระบายเรื่องอะไรบ้าง
ตอนแรกอ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากพูดตรงนั้นที่ไอ้จุกมันพูดคำนั้นออกมาเขาไม่อยากพูดออกไปเว้ยเขากลัวแบบว่าจะทำให้ทุกคนแบบ มูดมันจะตรงนั้นมันจะไม่ดีอ่ะจะแย่กว่าเดิมอ่ะ
อืม
เขาเลยบอกว่าเนี่ยเขาโคตรไม่โอเคเลยตั้งทั้งเรื่องที่แบบข้ามหน้าเขาแล้วก็เรื่องที่พอไปถึงปุ๊บไม่คิดจะขอโทษแล้วก็ ไปพูดบอกว่าให้ลุงลงโทษหรือทำอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนมันไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
ลุงเขาก็พูดแบบว่าจริงๆแล้วอ่ะ <coughs> เขาว่าจะมาเขากะจะมาพร้อมพวกมึงทุกคนอะไรอย่างเงี้ย มาพร้อมกันเลยอ่ะ
หรออะไรนะยังไงนะ
ใช่ ก็คือเนี่ยเขากะจะมาพร้อมพวกไอเวส เนี่ยมาพร้อมกันหมดเลย แต่ว่าพอไอ้จุกไปเริ่มเดิน เรื่องพาน้องมาก่อนอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ลุงเสียมูดแล้วลุงก็ไม่อยากมา เพราะว่าผมก็ไปถามแล้วว่าผมก็บอกว่าเออเนี่ยพี่แจ็คกี้เขาก็อยากให้ลุงไปมากเลยเขาบอกว่าพอมาเป็นตอนเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาแบบ เซ็งแบบ เฟลอะไม่อยากไม่อยากมาแล้วอะ
ไม่เป็นไร
เพราะเพราะว่าเขาเครียดเพราะว่าเขาเซ็งเรื่องไอ้จุกมาก แล้วไอ้จุกก็หายไปสองสามวันด้วย แบบว่าเขาไม่เจอหน้าไอ้จุกอะ เพราะตอนแรกกูไม่คิดว่าเรื่องมึงคือเรื่องหลักอะพอไปคุยปุ๊บลุงบอกว่าเรื่องมึงอะคือเรื่อง ที่ลุงไม่โอเคมากเลย
แต่ไอ้ที่จุกมันหยุดไปมันบอกที่นี่นะ มันรู้นะไอ้พลอยออนบอกพี่นะว่าไอ้จุกไม่อยู่ พี่รู้นะ ต้องได้ลาตรงนู้นปะฝั่งนู้นนะได้ลาปะ
กูโป๊กกูโป๊กบอกคนไปกูก็ทักไปบอกอยู่แต่กูไม่ได้เข้าเมืองไปบอก
อ๋อถ้า ถ้าบอกก็บอกก็จบเท่านั้นนะ ถ้าลาก็จบ กูคิดว่านะแล้วมันแล้ว
เออมึง
หมายถึง
คือ
บอกใครไว้อะ
เมื่อวานอะหมายถึงเรื่องเมื่อวานเหรอ
ถ้าสมมติไม่ถ้าสมมติมึงลาแล้วอะทีเนี้ย ถ้าสมมติว่าเขาไม่รู้ว่ามึงไม่ได้แบบว่ามึงลาหรือไม่อยู่หรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้โทษมึงไม่ได้แล้วเพราะมึงต้องโทษคนที่เช็คชื่ออะถูกปะ เพราะมึงบอกมึงลาไปทำฟันอะไรของมึงนี่ใช่ไหมสองวันที่แล้ววันสองวัน
ไม่จันทร์อังคารจันทร์อังคารเนี่ยคุยไปทำอันแล้วจันทร์อังคารมันเป็นวันหยุดแก๊งอยู่แล้วไง
อ้าวแล้วเขาไม่เขาเขาเช็คชื่อเหรอสรุปว่ายังไงมาดี
ถ้าเขาหยุดอ่ะ วันจันทร์อ่ะ
ไม่ใช่มันมันตั้งแต่วันนั้นแล้วไงวันที่ลุงเขามาวันอาทิตย์ปะ
วันอาทิตย์เหรอ
เออผมเจอลุงวันอาทิตย์
เออ
แต่ว่าเมื่อวานอ่ะเขาเขาไม่ไม่รู้อะไรกันบ้าง
เออแล้ววันอาทิตย์มึงกลับไปไหนวันอาทิตย์มึงได้ลาเขาหรือเปล่าวันอาทิตย์อะ
วันอาทิตย์ไม่ได้เข้าเมืองเน็ตไม่ดี
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวที่มึงแบบมึงได้ลาไหมล่ะ
ไม่ได้ลาแต่กูอยู่แต่กูอยู่เนี่ย
แม่เนี่ยถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ลาถ้าไม่ลาโดน
กูอยู่
เข้าใจปะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์กูไม่ได้ไปไหนกูอยู่หน้าคอม
ก็แต่ไม่ได้เข้าเมืองไง
เออไม่ไม่แหละวันนั้นไม่ได้เน็ตไม่ดีก็เลยไม่ได้เข้า
อ่ะก็สรุปว่าสรุปว่าก็ก็โดนอยู่ดีถูกปะ นี่กูพูดแบบปกตินะ
โดนก็โดน
สรุปก็ก็โดนเออก็โดน
แต่ลุงเขาก็บอกนะว่าเขาว่าเข้าใจมันว่ามันเป็นคนพูดแบบนี้แบบนี้แต่ว่าพอมันพูดออกมาตอนนั้นอ่ะ ทำให้คนอ่ะเข้าใจไปหลายมุมคนมองหลาย คนหลายๆคนที่เขาฟังตรงนั้นอ่ะมันมองไปคนละมุมเว้ย
ไม่ ที่กู วันนั้นที่กูพูดอะกูจะพูดให้พวกมึงเข้าใจก่อนแล้วกันนะกูจะบอกว่ากูอะกูอะพูดคำเนี้ยกับประโยคเนี้ยหลายคนแล้วกูบอกว่ากูอะไม่อยากเล่น FiveM ยุคตีไม้แนวนี้แล้วกูไม่อยากเล่น feel แก๊งแล้วแต่ถ้าเป็นยุคที่แบบว่าแท็กซี่หรือเป็นยุคแบบพิซซ่าหรือเป็นยุคที่แบบว่าแม่งแม่งแม่งแบบว่ากลุ่มกลุ่มคนอะกลุ่มกลุ่มนึงอะอันนั้นอะกูอยากเล่นแต่ถ้าให้กูกลับไปเล่นแก๊งบวกแก๊งสามสิบสี่สิบอะกูบอกว่าใจกูอะไม่อยากอยากเล่นแนวนั้นแล้วเพราะกูอะกูมึงก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เหี้ยยุคนี้มันเป็นมันเป็นยุคของอะไรอะกูเลยบอกว่ากูไม่อยากเล่นกูก็พูดกับลุงวันนั้นนะกูก็พูดกับตรงๆกับเขาว่าผมถ้าแต่ถ้าเป็น feel พิซซ่าผมอยากเล่นนะลุงกูบอกเขาอย่างเงี้ยแต่แก๊งผมไม่ค่อยมีใจแล้ว
เออ
กูพูดไปแล้วแล้วถ้าเป็นประโยคที่บอกว่าแล้วทำไมมึงไม่มีใจถ้าถ้าถ้ามีคนมาถามกูว่าแล้วถ้ามึงไม่มีใจแก๊งแล้วมึงมาเล่นมาเล่นยี่สิบเอ็ดทำไมอ่ะกูก็ตอบเต็มปากว่ากูมาเล่นยี่สิบเอ็ดเพราะกูไม่ได้เล่นแก๊งกูมาเล่นเพราะไอ้แจ็คเพราะว่ากูเพิ่งกลับมาคุยกับไอ้แจ็คจริงไหมอ่ะกูพูดตรงๆเลยใครไม่เข้าใจกูเข้าใจตัวเองกูกูรู้แค่ตัวเองอ่ะตอนเนี้ย
มาเออตรงเนี้ยกูว่าลุงเขาอ่ะไม่ได้อะไรกับไอ้ไอ้คำนี้มากเว้ยเพราะว่าคำนี้มันมาจากหลังจากคำที่มึงบอกว่าที่ลุงบอกว่ามึงไม่ขอโทษตั้งแต่แรกแล้วมึงก็บอกลุงว่าให้ลุงลงโทษอะไรเลยอ่ะ
ไม่เว้ยกูคำขอโทษมึงรู้อยู่แล้วเว้ยกูเป็นคนที่แบบว่ากูจะฟังกูจะฟังกูจะฟังทุกคนพูดก่อนกูจะฟังไม่ว่าจะเป็นพี่ตีไอ้เซิร์กหรือว่าใครที่แม่งมาสอนกูกูจะฟังเขาก่อนแล้วพอจบเรื่องพอลุงให้กูพูดกูก็จะขอโทษณตอนนั้นที่เขาบอกว่ากูขอโทษช้าหรือที่อะไรอ่ะมันเป็นเพราะว่าฝั่งทั้งฝั่งข้างในและข้างนอกแม่งกดดันกูเว้ยบอกว่ารีบขอโทษดิรีบขอโทษดิมันไม่จำเป็นที่กูต้องรีบขอโทษเว้ยเพราะกูฟังผู้ใหญ่พูดอยู่อ่ะไอ้เซิร์กก็สอนกูอยู่พี่ตีสอนกูอยู่ลุงสอนกูอยู่ไม่ใช่กูแบบเอ้ยลุงครับผมขอโทษเหมือนกูไปขัดเขาว่าเอ้ยลุงขอโทษครับเลิกพูดได้แล้วเหมือนกูทำกับเขาอย่างนั้นอ่ะ
เออเขารู้
อ่าอันนี้เข้าใจ
ก็คือหลักๆแล้วเนี้ยลุงเขาแน่รอเจอมึงเว้ยแล้วก็แน่ต้องมึงต้องไปคุยกับเขาอะเพราะว่าเขาเขาเข้าใจมึงนะแต่แค่ประโยคนะตอนนั้นอะเขาไม่โอเคเว้ย
ไม่แต่แต่จุกที่มาเล่นกับพี่นี่มันไม่ได้มาทุกวันนะบอกก่อนเลยนะแบบไม่ได้มาอยู่เป็นแก๊งทุกวันนะมันอยู่ตัวสำรองนะแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้เช็คชื่อไม่ได้อะไรเหมือนคนอื่นนะอันนี้บอกไว้ก่อนไม่ใช่แบบมาจริงจังหรือว่าอะไรเงี้ย
นั่นแหละบางอย่างบางอย่างลุงเขาไม่ไม่ได้รู้ทุกอย่างไงว่าแบบเอออะไรบ้างเงี้ยแต่แค่เขาอาจจะไปโฟกัสกับช็อตที่มึงบอกช็อตนั้นแหละมันทำให้แล้วพอพี่เซิร์คเขาขอออกต่อปุ๊บแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเออทั้งมึงทั้งพี่เซิร์คจะไปหมดเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยสั่งยุบแก๊งนะตอนนั้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ากูไม่อยาก
อ่ะไอจุกอ่ะไม่จุกไม่ได้ออกเหรอมันไม่ได้ออกเนี่ยมันบอกว่าไม่ได้ออกเนี่ย
ไม่ใช่ก็ที่ก็ที่คำพูดที่มันบอกว่า
ไม่ใช่กูกูบอกเลย
ไม่
จะจะลงโทษ
ว่า
อ๋อที่มันมอบอะเหรอที่มันมอบอะนะ
อะไรมันเออที่มันแบบว่ามอบเหมือนแบบมันพร้อมจะไปแล้วอะ
เหมือนประชดเหรอใช่ป่ะที่เขามองงั้น
ชายลุงเขาเข้าใจว่ามันแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะ
ไม่เว้ยที่กูพูดอย่างนั้นเพราะว่ากูรู้สิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้วถ้ากูผิดกูก็ยอมรับไอ้เหี้ยถ้าเขาก็ลงโทษกูและอ่ะมึงถ้าเขาไม่ลงโทษกูแล้วคนอื่นจะมองกูยังไงอ่ะมึงก็คิดเอาดิ กูไปร้านลากูไปเล่นกับไอ้แจ็คสนุกสนุกเฮฮาแต่กลับมาลุงอ๋อเฉยๆอย่างเงี้ยอ่ะกูก็พูดกับเขาตรงๆกูรู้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 ไอ้นี่อยู่แล้วเว้ยกูรู้ตำแหน่งกูอยู่แล้วว่ากูไม่ได้ด้อยกูไม่ได้สูงไปกว่าคนอื่นนี่อ่ะกูก็อยู่เหมือนแบบคนทั่วไปอ่ะในแก๊งกูก็ให้ลุงเขาทำเออเขาลุงเขาอยากทำอะไรกูก็เขาก็ทำดิกูกูไม่ได้ประชดเขาด้วยกูก็พูดความจริง
ไม่ใช่ตอนที่พี่พูดอ่ะพี่บอกว่าลุงลงโทษผมเลยครับคือจริงๆพี่พี่ต้องบอกว่าแบบเออผมผิดเองครับถ้าลุงอยากลงโทษอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องพูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ลุงลงโทษผมเลยครับอย่างเงี้ย
อ้าวไอพิง
งั้นกูจำ
ตอนนั้นอ่ะ
อ่ะ
คำพูดไม่ได้เว้ยว่าตอนนั้นอะแต่ว่า
เขาพูดอธิบายเอง
ผมอะพอจำได้อยู่
เท่าที่ลุงเขาระบายมาให้ฟังตอนนั้นอะกูอะไปรุมกูพี่พิงค์แล้วก็ไอชิโร่อะไปรุมคุยกับเขา เออเรื่องแบบเนี้ยแบบเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ไม่โอเคนะเว้ยที่ว่ามึงพวกมึงมาเล่นกับพี่แจ็คกี้อ่ะเขาไม่ได้ติดเลยเรื่องเนี้ยมันแค่มีประเด็นบางจุดเฉยๆแล้วก็ไปรวมไปถึงตอนที่มึงไปคุยวันนั้นอ่ะนั่นแหละ
ขอบคุณครับเนี่ย
กูก็ไม่รู้อะกูก็กูก็พูดตามที่กูคิดอะกูก็กูก็กูกูก็บ่นกับใครคนแล้วนะแต่กูถามไอ้เวทได้เลยกูถามไอ้เวทถามแค่อะไรถามไอ้ออนกูไม่อยากเล่นแล้วแนวแนวที่แบบว่าแก๊งมาชนแก๊งกูกูใหญ่แจ็คกูก็พูดกูก็พูดตลอดกูพูดทุกคนอะ
เออ
เออผมก็ไปคุยใช่ป่ะว่าแบบเออตอนแรกอะผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งยุบอะไรเงี้ยลุงเขาว่าตอนแรกเขาก็ยังแบบก็ยังจะยุบใช่ป่ะผมก็บอกไปว่าเดี๋ยวพี่แจ็คกี้อาจจะถ้าเขาทำอะไรเสร็จตรงนู้นนะเขาจะมาคุยกับลุงที่นี่บินมาคุยกับลุงที่นี่เขาก็เริ่มลังเลว่าแบบเอาไงต่อดีจะยุบหรือไม่ยุบแล้วเขาก็ถามผมถามพี่พี่พิงอะไรเงี้ยถามบนรถเขาบอกว่าอย่าเพิ่งยุบเลยลุงว่ารอดูอะไรก่อนไหมแล้วพอมาสักพัก ก็เขาก็เริ่มแบบเริ่มใจอ่อนแล้วแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเขาเรียกอะไรความคิดพี่เซิร์กอะแล้วพี่เซิร์กเขาก็ใจอ่อน
อืม
จะกลับมาเล่นแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าจะให้อาตี๋อะกับพี่เซิร์กอะแยกกันทำคนละแก๊ง
อืมงั้นดีเลยอันนั้นอะ
ใช่แต่ว่าแบบตอนที่ลุงบอกอะลุงบอกว่าให้มึงจะใช้ชื่อแก๊งอะไรก็ใช้ไปกันก่อนแต่ว่าส่วนกูอะขอพักก่อนเหมือนแบบเขาน่าจะ fail อยู่กับเรื่องที่ผ่านมา ก็คือข่าวดีก็คือเหมือนแก๊งอ่ะตอนเนี้ยกำลังกลับมาเป็นเป็นสองแก๊ง
เออทางนั้นก็ไม่นั่นก็ ไม่น่ามีแล้วดิของส่วนที่ที่เราคุยไปแล้วนะก็ไม่จบแล้วดิ
ใช่ ส่วนเหลือเหลือแค่ลุงอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าต้องให้
ไอ้จุกไง
ไอ้จุกอ่ะต้องไป
ไอ้จุกไง
พี่ช่วยมันคุยไหมล่ะ ลองมันคุยคนเดียวไม่น่ารอดนั่นเอง
อาสามสิบห้าแรงมั้ยครับเห็นขี่ตกน้ำ
ครับแรงครับโอ้โหถามถูกจังหวะซะด้วย
อ้อนวอนกูดิ ถ้ามึงอยากให้กูไปคุยกับมึงอะมึงอ้อนวอนกูดิ
อ้าวเอาเดี๋ยวพี่อ้าวเอาเดี๋ยวพี่อะไรไอ้สัส ได้คุยกับเขาได้ถ้าเขาคุยกับกูอะ
โอเคงั้นไปคนเดียวนะ
ไม่ได้เอามึงก็ไปดิ
เดี๋ยวกูไปส่งที่สนามบิน
มึงก็ไปด้วยดิ เผื่อมีเผื่อเขาซ้ำกูเผื่อมีคนซ้ำกู
โอเค
ใช่เรื่องก็มีประมาณนี้แหละ แล้วตอนนี้ แก๊งก็แยกเป็นสองแก๊ง
นั่นก็ดีขึ้นเลยสถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วนี่ถ้างั้นอะสถานการณ์อะ
ใช่สถานการณ์แก๊งอะดีขึ้นละ
ก็เหลือแค่รอเขาเบื่อชีวิตประชาชนอะรอเดี๋ยวเขากลับแก๊งเองแค่นั้นอะส่วนจูก็กลับไปคุยเขาซะ เดี๋ยวว่ามึงจะหายไปเลยแล้วค่อยกลับไปทีเดียว
เออ ไม่วันหยุดเขาไม่อยู่หรอกกูรู้อยู่วันหยุดเขา
หายไปวันเดียวหายไปเลยเวลาจูแล้วค่อยกลับไปทีเดียว
อะไรนะ
แล้วค่อยกลับไปทีเดียววะ
ตอนแรกผมจะหอบกระเป๋าไปยะโสแล้วไปกอดแม่สักหนึ่งวันแล้วค่อยกลับมา
ไม่มึงบอกว่าวันนั้นกูได้ไอดีไอมาดีบอกว่าเชียงรายไม่ทิ้งกันจริงปะไม่ซ้ำมึงเลยอะเชียงรายอะ
ไม่ซ้ำไม่มีใครซ้ำมีใครซ้ำอยู่ไหน
เออ อันนั้นไม่มีใครซ้ำ สถานการณ์ตึงเครียดอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปซ้อมละ ครึ่งชั่วโมงไปดับต่อ ตามนั้น ก็รอให้จุกไปมึงบอกว่าติดต่อจุกได้แล้วแค่นั้นเองวันนี้มึงก็ไปคุยเขาถ้าเขามา
เออผมบอกถ้าวันนี้เขามานะ
ไม่มาหรอกมั้งมาปะจุกจันทร์อังคาร
ไม่รู้อะจะเขาหยุดเขาส่วนมากเขาหยุดจันทร์
อืม อาจจะมานะ
วันนี้เขาหยุดจันทร์อังคารนะส่วนมาก
เขามีไฟจัดเลยนะวันอาทิตย์อ่ะพาเขาไปเล่นทุกจุดเลยอ่ะ เขามีฉลามเขาไปไล่แทงคนนู้นแล้วเขาอย่างมันอ่ะ อาจจะมาก็ได้
ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวซ้อมกัน
จะไปนะแต่ว่ามึงต้องไปนะ จะดีขึ้นหรือไม่ดีเลวร้ายมึงก็ต้องไปนะไอสัตว์มึงห้ามบิดนะ
เจอกันมาดีเจอกันมาดี
เจอกันพี่ไปละ เจอกันแฟรงค์ทเวนตี้วัน
เอามือเครื่องนี่เอา
นะ
อุ้มมาเดี๋ยวอุ้มมาเดี๋ยวอุ้มมาคนหนึ่งแทงมาแทงมาคนหนึ่ง
ต้องเป็นศพคนพี่ พี่จุก
เอ
อะไร มึงก็แทงกันเองมึงแทงมึงแทงไอ้เวทไม่ได้เลยไงบัสมึงเป็นอะไรเนี่ย
เอ้ยแทงผมเลยพี่ แทงผมเลยแทงผมเลย
เอางี้มึงแต่งตัวเป็นแพนด้ากินอ้อยให้กูอะเดี๋ยวกูไป เอ้ยแพนด้ากินไผ่อะ
เอาสิอะเอาสิเหรอ
ใช่มึงแต่งตัวเป็นแพนด้ากินไผ่กูเดี๋ยวกูไปด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วก็จะเอาตังค์ไหนไปซื้อไอ้สัตว์
อ่ะถ้ามึงไม่แต่งกูก็ไม่ไปอะ
แต่ไหนตรงไหนเนี่ยเหรอ
ใช่